ก็สวัสดีนะครับ มาทำโจทย์นะครับ นายสิบตำรวจ เป็นข้อสอบเก่านะครับ ประจำวันที่ 4 ตุลาคม พุทธศักราช 2559 นะครับ โจทย์นะครับให้มานะครับก็คือมีเลข 0 4 เลข 10 18 28 40 นะครับ แล้วเขาต้องการหาว่า พจน์ที่ 8 เนี่ยนะฮะมีค่าเป็นเท่าไหร่ โดยให้ช้อยมาก็คือ 66 68 70 แล้วก็ 72 นะครับ ในการทำ โจทย์ ลำดับและอนุกรมเนี่ยนะฮะสิ่งที่เราต้องรู้นั่นก็คือในเรื่องของ สูตรนะครับนะฮะ นอกจากจะมีสูตรในการหาพจน์ใดๆแล้วนะครับก็จะมีการ สูตรในเรื่องของ summation ด้วยนะครับในการหาผลรวมต่างๆนะครับ แต่ในที่นี้นะครับขอ ไม่พูดถึงในส่วนตรงนั้นนะครับ ก็ขอ พูดถึงในการพิจารณาโจทย์ลักษณะนี้ดีกว่านะครับ ก็คือ เวลาเราเจอโจทย์แบบนี้เนี่ยนะครับก็คือ มีอยู่ 4 ขั้นตอนด้วยกันที่เรา ควรทำนะครับ แต่บางทีบางครั้งบางทีแล้วเราดูโจทย์แล้วก็เราทำได้เลย บางครั้งเรามีคำตอบอยู่ในหัวแล้วก็โอเคนะครับ แต่สำหรับใครที่ เห็นโจทย์แล้วรู้สึกมึนๆนะครับ ก็ มีทริคมาแนะนำนะฮะก็คือมีอยู่4ทริคด้วยกันในการพิจารณาดูนะครับ อันดับแรกก็คือดูว่า มันซ้อนกันอยู่ไหมนะครับความหมายก็คือ มีเลข มีชุดคณิตเนี่ยนะครับหรือว่าอนุกรมพูดง่ายๆก็คือพูดง่ายๆนะครับ ก็คือ มีมากกว่า1มีชุดมากกว่า1ชุด ก็คือมีลำดับเลขคณิตมากกว่า1ชุดนะฮะ มีมากกว่า1นะครับ2นะครับ บางทีมันอาจจะมาจากเลขจำนวนใดนะครับ ที่มันยกกำลังนะครับ ดูนะครับว่ามันซ้อนกันอยู่ไหมว่ามี1ชุดลำดับอยู่ไหมนะครับ มี1พูดง่ายเป็นพูดเป็นอนุกรมดีกว่านะครับ เพื่อที่จะให้เข้าใจได้เหมือนกันนะครับ ก็คือบางทีมันอาจจะมีอนุกรมมันซ้อนกันนะครับ บางทีมีอนุกรมซ้อนกัน2อนุกรม บางทีอนุกรม มันมีมากกว่านั้นนะครับ ขออนุญาตใช้คำว่าอนุกรมเพื่อให้ เข้าใจกันนะครับ เพื่อให้เข้าใจกันง่าย ๆนะครับ แล้วก็3นะครับก็คือ มันมีความสัมพันธ์กันด้านในไหมนะครับ มีความสัมพันธ์กันไหมนะครับ มีความสัมพันธ์กันเองไหมครับ บางทีแล้วบางที อาจจะเกิดการบวก หรือว่าลบคูณหารนะครับ กันเองนะครับภายในกันเองนะครับบางทีแล้ว พจน์ที่1พจน์ที่2บวกกันได้พจน์ที่3นะครับพจน์ที่2พจน์ที่3บวกกันอีกได้พจน์ที่4อะไรประมาณนี้นะฮะ แล้วก็อันดับสุดท้ายนะครับเมื่อเราพิจารณาดูใน ส่วนของ3ขั้นตอนแล้วรู้สึกว่าไม่ใช่นะครับก็ทำการ เปิดนะครับเขาเรียกว่าไง เปิดปีกกานะครับ เปิดปีกกาก็คือเหมือนกับว่าเป็นการเพิ่มอีกชั้นหนึ่งนะครับเพื่อจะให้เรานั้น พิจารณาใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับเปิดปีกกาขึ้นมานะครับหรือเป็นการเพิ่มชั้นนะครับ เพิ่มชั้นขึ้นมานะครับ เพิ่มชั้นขึ้นมาเราเห็นความสัมพันธ์ใหม่ขึ้นมานะครับตัวอย่างเช่นเหมือนกับเนี่ยนะฮะ0 4 10 18 28แล้วก็40อันดับแรกนะครับเรามาทำเลยนะครับเราลองทำดูนะครับเราดูนะครับว่าเป็นอนุกรมซ้อนกันไหมนะครับอนุกรมซ้อนกันบางทีแล้วนะครับมันจะอยู่ในรูปแบบนี้นะครับ ขออนุญาตยกตัวอย่างนะครับ0 22 2 9แล้วก็วงเล็บนะครับ ซ้อนกันก็คือมีมากกว่า1นะครับเห็นไหมครับนี่ครับ มันซ้อนกันอยู่นะครับเห็นไหมครับ ตัวนี้มันบวกครับมันเพิ่มทีละ2ใช่ไหมครับ อันนี้น่าจะเพิ่มขึ้นนะครับนี่ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ อันนี้ก็ลดลงใช่ไหมนี่เป็นอนุกรมที่มันซ้อนกันนี่ยกตัวอย่างนะครับ แต่นะครับในที่นี้เมื่อเราดูโจทย์แล้วนะครับมันซ้อนกันไหมก็ น่าจะไม่นะครับดูมันมี0แล้วก็ไป4แล้วก็ไป10ไป18 28แล้วก็40ซึ่งเป็นการเพิ่มขึ้นทีละนิดนะครับโดยมีเงื่อนไขอยู่นะครับก็ดูแล้วมันดูไม่ ดูแล้วมันน่าจะมีความสัมพันธ์อยู่นะครับมันน่าจะไม่เป็นอนุกรมที่มันซ้อนกันนะครับ โอเคเมื่อเราดูแล้วนะครับ1ไม่ใช่ก็ข้ามไปอันที่2ต่อนะครับว่ามัน ยกกำลังกันไหมนะครับ ตัวอย่างนะครับใน จะยกตัวอย่างให้ดูนะครับ หากว่ามัน อนุกรมที่มันยกกำลังกันนะครับก็คือ เลขนี้นะครับ ยกกำลังคือไม่ใช่ยกกำลังกันเองนะครับบางทีแล้วเป็นเลข อื่นนะครับมายกกำลังในที่นี้ก็คือเป็นเลข2นะครับสังเกตดูง่ายๆนะครับ2ยกกำลัง1เห็นไหมครับ แล้วก็2ยกกำลัง2เท่ากับ4 2ยกกำลัง3เท่ากับ8นะครับแล้วก็2ยกกำลัง4เท่ากับ16ตรงนี้ก็จะเป็น2ยกกำลัง5ตัวนี้นะครับก็คือ32เนี่ยคือตัวอย่างนะครับหากว่าเป็น อนุกรมที่เลขด้านในนะครับมาจากการยกกำลังนะฮะ นี่คือตัวอย่างนะครับ แต่เราพิจารณาดูแล้วนะครับ มันน่าจะไม่ใช่นะครับเพราะว่าเลข4นะครับเลข4ก็คือมาจาก เลข4นะครับก็คือมาจาก2ยกกำลัง2นะครับ แต่ว่าอยู่เลขพอไปดูเลข10นะครับ10 2ยกกำลังอะไรได้10ไม่มีนะครับพอไป ไม่มีนะไม่มีที่เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่มีเป็นจำนวนเต็มนะครับ นะฮะ2อาจจะยกกำลัง2หรือว่ายกกำลัง2ยกกำลัง3จุดกว่าเท่ากับ10นะครับแต่มันไม่เป็นจำนวนเต็มดังนั้น ความสัมพันธ์มันน่าจะไม่ใช่นะครับก็ไปดู ในความสัมพันธ์กันอีกนะครับความสัมพันธ์ด้านในกันเองนะครับก็คือบวกลบคูณหารกันเองนะครับจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับ ยกตัวอย่างให้ดูนะครับ ตัวอย่างเช่นนะครับ เป็นอนุกรมประมาณนี้นะครับมีเลข1เลข2นะครับ เลข3เลข6 11แล้วก็เลข นะครับ ที่ว่าบอกว่าในที่นี้นะครับเราสังเกตดูนะครับใน ชุดนี้นะครับเนี่ยพจน์1พจน์ที่2บวกกันได้พจน์ที่3เห็นไหมฮะ เห็นไหมครับพจน์1พจน์ที่2บวกกันได้พจน์ที่3โอเคนะ ขออนุญาตนะครับเปลี่ยนตรงนี้นิดหนึ่งนะครับตรงนี้เป็นเลข5นะครับ ตัวอย่างให้ดูนะครับ เลข2เลข3นะครับพอพจน์ที่2กับพจน์ที่3กลายเป็นพจน์ที่4ก็คือ5นะครับ ตัวนี้ก็ขออนุญาตเปลี่ยนเหมือนกันนะครับ เขียนผิดอยู่นะครับ แล้วก็มาเอาพจน์ที่3บวกกับพจน์ที่4นะครับก็ได้พจน์ที่5นะครับนี่ก็คือเป็นความสัมพันธ์ด้านในนะครับที่มันเกิดขึ้นมานะครับในการพิจารณาดูนะครับแล้วก็เหมือนเดิมนะครับพอเราไปพิจารณาดูในโจทย์ของเรานะครับพิจารณาซ้อนแล้วไม่ใช่ยกกำลังแล้วไม่ใช่พอมาดูในความสัมพันธ์กันอีกนะครับ0ทำกับ4ได้10ไม่มีทางนะครับ0ทำอะไรก็ได้ บวกกับ4โอ้ไม่ได้อยู่แล้วนะครับหรือว่าไปลบหรือว่าไปคูณไปหารไม่ได้อยู่แล้วดังนั้น3ไม่ใช่ แล้วก็มาดูต่อกันเลยนะครับในส่วนของ CC ก็คือเปิดเพื่อดูความสัมพันธ์เพิ่มขึ้นนะครับ ดูนะครับ ขออนุญาต เขียนนะครับ0 4 10 18 28 40นะครับ หากเราพิจารณาดูนะครับขออนุญาตเพิ่มขออนุญาตลดลบนะครับ โอเค ไปเขียนใหม่นะครับแป๊บนึงนะครับขออนุญาตลบไปเขียนใหม่นะครับ โอเคนะครับ มาดูนะครับ เราทำ1 2 3แล้วไม่ใช่พอดู4นะครับ ก็มาทำดู4นะครับ เปิดปีกกาเลยนะเพื่อดูความสัมพันธ์ นะครับ ตรงนี้เป็นถือว่าเป็นพจน์ที่1นะครับ พจน์ที่2พจน์ที่3พจน์ที่4นะครับ พจน์ที่5พจน์ที่6พจน์ที่7พจน์ที่8นะครับ โอเคนะครับ ก็คือเมื่อเราเจอโจทย์แล้วนะครับบางคนแล้ว นี่ขออนุญาตเข้าในส่วนของโจทย์ข้อสอบเลยนะครับ เมื่อเรา เห็นโจทย์ลักษณะนี้นะครับ อันดับแรกนะครับเมื่อเราไป ทำตามขั้นตอนแล้วก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่สักเงื่อนไขหนึ่งนะครับเราก็มาเปิดปีกกาดูนะครับดูความสัมพันธ์ด้านในกันนะครับ ก็จะเห็นนะครับว่า บวกขึ้นมา4ใช่ไหมครับ บวกขึ้นมา6บวกขึ้นมา8เห็นไหมครับ จาก0ไป4บวกขึ้นมา4จาก4ไป10บวกขึ้นมา6นะครับ แล้วก็จาก10ไป18บวกขึ้นมา8แล้วก็18ไป28บวกขึ้นมา10นะครับ แล้วก็จาก28ไป40บวกขึ้นมา12นะครับบางคนนะครับอาจจะรู้แล้วนะครับว่า ตรงนี้กับตรงนี้น่าจะเป็นเลขอะไรนะครับเพื่อที่จะใส่แล้วก็ได้พจน์ที่8ขึ้นมานะครับ โอเคนี่คือเราได้แล้วนะครับว่าในการจะหาคำตอบในส่วนตรงนี้ก็คือทำไปจนถึงขั้นตอนที่4นะครับก็คือในการเปิดปีกานะครับ สำหรับขั้นตอนที่แนะนำให้นะครับสำหรับคนที่ยังพอเจอโจทย์ลักษณะนี้แล้วรู้สึกว่าไปไม่ถูกนะครับ ไปไม่ถูกหรือทำไม่คล่องนะครับ ก็ขอให้มาดูนะครับว่า แต่ละขั้นตอนเนี่ยนะครับ มันควรที่จะ ไปในแนวทางไหนนะครับเพื่อที่จะให้เรานั้นเป็นการฝึกฝนตัวเองด้วยเช่นกันนะครับ โอเคนะครับ โอเคมาต่อกันที่โจทย์ต่อนะครับสำหรับบางคนแล้วอาจจะรู้แล้วนะครับว่า ตรงนี้กับตรงนี้เนี่ยเป็นเลขอะไรเพื่อที่จะ ไปใส่ เลขด้านในนะครับ โอเคนะครับสำหรับบางคนที่ยังไม่รู้ดีก็ ทำการแตกอีก ครั้งหนึ่งครับนี่คือแตกครั้งที่1นะครับ แตกครั้งที่2นะครับจะเห็นได้ว่าความสัมพันธ์ที่เป็นค่าคงที่กันนะครับก็คือเลขอะไร เลข2นะครับ ตรงนี้เราอาจจะบอกนะครับว่ามันเป็นค่า d ก็ได้นะครับ แต่ค่า d ตรงนี้นะครับก็คือค่า d ในส่วนตรงนี้นะครับก็คือผลต่างร่วม ในชั้นนี้นะครับ โอเคนะครับ โอเคนะ เห็นไหมฮะ โอเค นี่คือ เมื่อเราแตกอีกชั้นหนึ่งเราจะเห็นว่า อีกชั้นหนึ่งเราเห็นได้ว่าจาก4นะครับไปเลข6บวกขึ้นมา2จาก6ไป8ก็บวกขึ้นมา2จาก8ไป10บวกขึ้นมา2จาก10ไป12บวกขึ้นมา2ดังนั้นตรงนี้มันก็ต้องบวกอีก2นะครับ มาบวกอีก2แล้วก็บวกกันเลยนะครับ12บวก2เป็น14นะครับขออนุญาตนะครับ เป็น14นะครับ ดังนั้นนะครับก็เราสามารถที่จะรู้ได้แล้วนะครับว่าพจน์ที่7ของเราเนี่ย มีค่าเป็นเท่าไหร่นะครับขออนุญาตนำดูนะครับว่าโอเคยังอัดอยู่นะครับ จาก10จาก40นะครับบวก14นะครับกลายเป็นพจน์ที่7นะครับเราจะได้แล้วนะครับว่าพจน์ที่7ของเราเนี่ยมีค่าเท่ากับ40บวกกับ14ก็คือ54นะครับ54นะครับ54แล้วก็เราก็มา เพิ่มอีกปีกาหนึ่งนะครับเพื่อที่จะ ไต่นะครับไป เพื่อที่จะหาคำตอบนะครับว่าพจน์ที่8ของเราเนี่ย คือ จำนวนใดนะครับ เราก็บอกว่าด้วยความสัมพันธ์ในชั้นที่2นะครับก็มันต้องบวกนะครับบวกอีก2เพราะมันเป็นความสัมพันธ์ที่มันคงที่แล้วนะครับเมื่อเป็นความสัมพันธ์ที่คงที่แล้วเราก็ ใส่ไปเลยนะครับตรงนี้ทั้งแถบนะครับบวก2หมดเลยไม่ว่าจะเป็นจำนวนใดนะครับก็ทำตามไปตามลำดับนะครับทีละขั้นทีละ ตัวทีละตัวไปนะครับ เราก็รู้แล้วนะครับว่า พื้นที่ว่างตรงนี้ของเราเนี่ยเป็นเลขอะไรครับก็คือมาจาก14บวกกับ2นะครับก็คือ16นะฮะ ดังนั้นพจน์ที่8ของเราก็คือ54นะครับบวกกับ16นั่นก็คือ70นะครับ โอเคนะครับได้แล้วนะครับ สำหรับ เฉลยข้อนี้นะครับ ก็คือ ตอบข้อ3นะครับ70นะครับตอบข้อ3 70นะครับ อย่าลืมนะครับเวลาเราเจอโจทย์อะไรพวกนี้เนี่ยสำหรับใครที่ทำจนคล่องแล้วเนี่ยนะก็สามารถที่จะ ก็ไม่ต้องมาทำตามขั้นตอนที่ผมได้แนะนำไปตรงนี้นะครับ ก็แล้วแต่เลยก็คือใส่ไปเลยนะครับ เพื่อความรวดเร็วในการทำข้อสอบด้วยเพื่อความถนัดด้วยและก็ เพื่อความ เร็วเนี่ยพูดง่ายๆก็คือเพื่อความเร็วนะ ก็ทำไปเลยนะส่วนใครที่ ยังไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไงนะครับยังไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไงว่า เมื่อเจอโจทย์ลักษณะนี้ขึ้นมา ไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไงนะครับก็ให้ทำตามที่บอกไปนะครับดูว่ามันซ้อนกันอยู่ซ้อนกันหรือไม่นะครับส่วนใหญ่แล้วนะครับบางทีแล้วไอ้การซ้อนกันมันจะซ้อนอยู่ประมาณสัก 2-3 อนุกรมนะครับ ในโจทย์เรานะครับบางที ดูง่ายๆนะครับบางทีแล้วเลขที่มันดูแกว่งๆเกินไปบางทีมันอาจจะเป็นสมการมันอาจจะเป็นอนุกรมซ้อนกันเลยนะครับบางทีเลขที่แกว่งกันบางทีแล้วพจน์แรกของเราเป็น10อยู่เนี่ยแต่พอไปพจน์ที่2ของเราเป็นพันหรือว่าเป็นร้อยเนี่ยเอาแน่นอนว่า มันอาจจะเป็นอนุกรมซ้อนกันเลยบางทีแล้วนะครับ โอเคนะครับ และก็นั่นก็คือในการพิจารณาดูในขั้นตอนแรกนะครับก็คือดูว่ามันซ้อนกันหรือไม่นะครับ แล้วก็เมื่อเราพิจารณาดูแล้วมันไม่ซ้อนกันก็มาดูในส่วนที่2ต่อก็คือดูว่ามันยกกำลังกันหรือไม่นะครับบางทีแล้ว โจทย์นะครับ บางทีแล้วโจทย์อาจจะเริ่มที่เลข9ก็ได้นะครับเริ่มที่เลข9แล้วอยู่ๆไปก็ไปที่27เลยนะครับ แล้วก็อยู่ๆก็ไปที่81ไหม แป๊บนึงนะ81นะครับน่าจะเป็น11หนึ่งขอเช็คนิดหนึ่งนะครับ มีคนทักมานะฮะ โอเค นี่นะครับบางทีแล้วโจทย์มันเริ่มมาแค่3ตัวนี้นะครับหากว่าเราสังเกตดูนะหากว่าเราทำโจทย์ในลักษณะนี้บ่อยๆนะครับเราจะรู้ว่าไอ้ตัวเลข9เนี่ยก็คืออะไร คือ3กำลัง2นะครับแล้วก็27มันคืออะไร คือ3กำลัง3นะครับ โอเคนะ แล้วก็ ไอ้81นี่ก็คือ3กำลัง4นะครับ โอเคนะครับ แล้วก็พจน์ที่ถัดไปมันก็ต้องเป็นถือว่ามีช่องว่างตรงนี้นะครับมันก็ต้องเป็น3กำลัง5นะครับ โอเคนี่คือในการพิจารณานะครับบางที นะครับส่วนความสัมพันธ์พัวพันบางทีมันก็เล่นกันด้านในบางทีก็บวกลบกันเองนะครับเป็นพจน์บางทีก็บวก พจน์ที่1คูณ2เป็นพจน์ที่3บางทีก็เป็นพจน์ที่1บวกพจน์ที่2เป็นพจน์ที่3ก็แล้วแต่โจทย์นะครับบางทีเสร็จทีนี้เมื่อเราทำการ พิจารณาดูทั้ง3ขั้นตอนแล้วไม่ใช่ก็ไปทำการที่4เลยนั่นก็คือเปิดอีกชั้นหนึ่งเพื่อที่จะให้เรานั้นมองเห็นได้ง่ายขึ้นนะครับ โอเคนะครับสำหรับ โจทย์ ก็ขอจบ เท่านี้นะครับ โจทย์สำหรับวันนี้ก็คือตอบไปแล้วนะคือ 70 นะครับ ก็ขอบคุณครับนะฮะ